นะกรรมของพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันแล้วฉันมีปัญหาฉันแน่นหน้าอกเราจังนี่ แล้วที่นี่นะขอให้ลูกช้างเดินทางปลอดภัยเด้อปกปักรักษาฮอดที่หมายอย่างปลอดภัย ไปพี่น้องไป ไปกันเลย อยู่ไสที่พ่อใหญ่ไอ ถามพ่อใหญ่ก่อนด้วยจ้ะ เดินทางวันนี้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็ประมาณฮอดผลประมาณ สี่ห้าโมงแลงเนาะ Are you okay ปะปะไทยโอเคไหมไทยเหรอ
Non, non, ça va, ça va.
โอเค ไปค่ะทุกคน
Oui, on y va.
On y va ค่ะ
Parti.
ปุ๊บ D'accord bye bye เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เวลาถ้ามานั่งเอ่อหลังพวงมาลัยนี่ก็อีกหนึ่ง feel นะคะทุกคน เขาต้องแบบ ทุกอย่างแหละพี่น้องเอ้ยอายอย่างอย่างเดียวเด้อ อย่างอย่างหัวพ่อใหญ่เนี่ยเราคิดหลายในหลายๆเรื่องแล้วเราจ่อยลงจ่อยลง ทั้งๆที่เจ้าของก็กินข้าวแซ่บอายานเราวูบบ่แม่นหยัง อายานเรา บ่อยากให้เกิดขึ้นนั่นแหละพี่น้องแต่ไอ้เบิ่งเราแล้วเรากินข้าวก็ แซ่บอยู่นะ แต่ว่าเป็นหยังเราคือจ่อยลงจ่อยลงหั้นนะพี่น้อง อืมแล้วเราก็นี่ ตั้งแต่มาเนี่ยนะเราเครียดเครียดนะคะพี่น้องเบิ่งหน้าตาเราเอา มือนี่แบบว่า ไฟแดง หลายขนาด
You are lucky because it's
Polish
gendarme. You know, we have two types of police, gendarme
อ่าฮะ อ่าฮะ
and police.
นี่ก็ได้เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาจากในเมืองแล้ว เมืองนี่เด้อ ตำรวจหลายขนาดพี่น้อง ตำรวจเยอะมากเลย police เนาะปะเนาะ everywhere in the country อยู่เมืองไออยู่นะพี่น้องไอบ่ค่อยได้เห็นตำรวจแต่มาเมืองเนี้ยเห็นตำรวจตำรวจโบกเลยแต่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็ตำรวจออกมาจากอันนั้นนะ เขาก็บ่ได้อีหยังดอกแต่ว่าแค่บอกว่าไอเห็นตำรวจหลายอะนะ ความตั้งใจของไอมันนี่นะ ไอคิดว่าแย่อยู่แถวนี้นะคะไอก็เลยอยากไปหาลาวก่อนนะคะไออยากรู้จักลาวเด้อค่ะ ยายไหมสาวพันธุ์แบบนี้นะคนที่อยู่อ่าฝรั่งเศสแบบนี้ไออยากไปทักทายอยากรู้จักเพิ่นแบบนี้อยากไป เพราะว่ายายไหมนี่เราลงตลาดวันเสาร์แล้วเนาะพี่น้องไอก็เลยอยากไปอะนะแต่เผอิญว่า ไปถามพ่อใหญ่ว่า สี่ร้อย กิโลก็ถือว่าไกลเนาะก็เอาไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วขึ้นทางด่วนเนาะ ทางด่วนมันสิขับง่ายจ้ะทุกคน
Put the brake. Also.
My God, two, two. ด้วยความที่เราอะเตี้ยเนาะพี่น้อง ป๊าดฮอตขนาดเลย ก็ขึ้นมาทางด่วนแล้วนะคะ อันนี้ <laughs> ถนนจักรเลนเนี่ยสามเลน ก็ค่อยขับไปด้วยจ้ะมันนี้ บ่ฟ้าว พักผ่อนก่อนจากสิบสามนาทีจะไปต่อเนาะ เคบับเหรอ กินพิซซ่า ดีกว่า So this one okay cheese.
That one.
อุ้ย สั่งพิซซ่ากินนำกัน อยากกินบ่หมด มาค่ะทุกคนกินพิซซ่านะ พิซซ่าที่ ชีส แกะนะคะ ค่อนข้างที่จะ กลิ่นแรงสำหรับอายกินหนึ่งตอนพอ มาค่ะทุกคน กินบ่ได้ ฮอทดอกอิตาเลียน
Better for you. Tomato.
หืม Quoi?
Dry tomato.
หืม
Take it on your way.
ได้ก็จะมีทีรามิสุ ทัตถุพร้อม
You wonder what is Italian hot dog. Hot dog is American.
เออ ถึงแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายเยอะก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เขาจอดชาร์จแบตนะนะ แล้วเขาก็ต้องกินเนาะเพราะรอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาตอน ตอนเที่ยงด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ไอก็กินเป็นอ่าฮอทดอกแซนด์วิชก็ได้ได้อยู่แต่ก็ไม่เยอะมาก เติมพลังเสร็จแล้วก็ yeah it is
Attends. Calculating. Yeah,
ตรงจอดน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยมาไป
it's working.
Very small here.
Yeah.
Turn right, A sixty-one, E eighty.
Okay.
ไปค่ะทุกคน ไปต่อกันเลย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่ กิโล One stop only today อ่ะปะเนาะ
Mm, yeah.
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ใส่หน่วยตาจนเจ็บพอหน่วยตาละ เข้าใจเลย Now I understand you อ่ะปะ when you drive under the rain before. ไอเข้าใจพ่อใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนที่เราพาไอไปนั่นไปนี่ อันนี้นะตอนนี้นะกรรมของพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นกรรมดีนะคะ กรรมดีในที่นี้คือสิ่งที่พ่อใหญ่เฮ็ดนำอายกำลังกลับไปหาเรานะคะ เราพาไปนั่นไปนี่ ตอนนี้อายก็พาเราไปนี่ไปนั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ย เออสิสิเว้าไปเนาะ ไผบ่เคยเชื่อได้เพราะมันบ่ได้เกิดถ้าบ่แม่นว่าบ่เคยเชื่อ มันบ่เคยเกิดขึ้นนำเจ้าของหั้นนะ เรื่องว่าเฮ็ดจั่งใดได้จั่งนั้น นี่พ่อใหญ่นี่จบกับอายดีกับอายขนาดเลย พาอายไปสวีเดน เยอรมัน เอ่อ นอร์เวย์ ไปนั่นไปนี่นะขับรถพาไอไปเฮาบ่ฮู้ดอกเฮาบ่ได้ขับรถเฮานั่งอยู่ข้างๆเนาะเล่นโทรศัพท์ไปฮอดเวลาฮอดก็ฮอดเฮาบ่เคยเข้าใจเขาว่ามันเมื่อยปานใดในการขับรถ แฮ่งรถสีขาวของอายน่ะเป็นรถเกียร์ธรรมดา manual ด้วยซ้ำไปนะคะ เออ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ยังรู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยนะ แต่ก็บ่ได้เมื่อยหลายนะคะ แล้วในความรู้สึกของอายว่าตอนนี้นะกรรมของพ่อใหญ่กำลังทำงานนะ แต่ว่าเป็นกรรมดีก็คือสิ่งใดที่เราเฮ็ดกับอายแต่ก่อนนะมันก็เป็นการที่กลับไปหาเราหมดเลยนะคะทุกคน เออ นั่นแหละค่ะ I talk is uh, what is uh you do around is come around นั่นแหละพี่น้อง
And you try uh, the wind, the fog, the, the rain, whatever.
อ่าฮะ เหลือแต่ตอนนี้ snow only นะ
Only snow.
only snow หมอกหนาก็เจอแล้ว ฝนตกก็เจอแล้ว ตอนนี้เหลือแต่หิมะ แต่ก็พ่อใหญ่บอกว่าอย่าได้เจอ เพราะว่าหยังเฮาบ่มีเครื่องอ่า equipment for snow เนาะปะเนาะเอ่อ what is this the equipment for snow
So, so, something to put around the,
the Thai
the tire, yes, to avoid sliding.
เออ อ่าฮะพ่อใหญ่บอกว่าเฮาบ่มี equipment เอ่อ equipment เฮาบ่มีอุปกรณ์สำหรับเอ่อขับในหิมะหั้นนะเพราะว่าเมืองเฮามันบ่มีเด้อสาพี่น้องพ่อใหญ่เลยบอกว่าหวังว่าคงสิบ่พ้อหิมะนะคะ เออ เพราะว่าถ้าล้อแบบนี้มันลื่นแน่นอน นั่นแหละค่ะ ก็เลยว่าว่า เออพ่อใหญ่นี่ก็ดีนะพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เราทำไม่ได้หวังผลอะไรเลยนะ แต่ว่ามันทันตาเห็นชาตินี่พี่น้อง อายก็บ่เคยคิดนะว่าอายสิมาขับรถให้เรานั่งเอา อันนี้เป็นแบบว่าบริเวณนี้เนาะพี่น้อง มันก็ยังเขียวอยู่นะ เพราะว่ามันก็ยังอยู่ในเมืองทางตอนใต้อยู่นะ อืมบรรยากาศก็ดีพี่น้องก็สิเห็นว่ากกหมอกกกไม้ก็ยังเขียวขจีงามอยู่ อืม ซึ่งมันแตกต่างจากตรงอายอยู่อะนะ มันเลือกบ่ได้นะพี่น้อง ทางฝรั่งเศสนี่โอ้บรรยากาศแตกต่างกันแฮงข้างใต้ข้างเทิงข้างเหนือก็อาจสิคือประเทศไทยแหละเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยคือกันเวลาที่แบบว่าฮ้อนแบบนี้จังหวัดอื่นฮ้อนมีแต่ว่าทางใต้สิฮ้อนกว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไอคิดว่าเออก็จะคล้ายๆกันนะคะ อืมบรรยากาศสวยงามมาก แต่ว่าเราก็อยู่ไม่ได้ ให้พ่อใหญ่แบบแข็งแรงดีก่อนจะพาพี่น้องมาเที่ยวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็อาจจะได้ไปหายายไหมอะนะก็ภาวนาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ บี แอนด์ บี เหมือนเดิมโรงแรมเดิมนะคะทุกคนหยุดแค่หนึ่งครั้งอู้ยสุดขนาดเลยเจ็บขาพอดีไปต่ออีกว่าได้อะนะ คือแบบ เออมันสุดแล้วพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคน เอ่อขึ้นห้องเนาะเอาของไปด้วยนะคะ ไหนดูดิป๊าป๊าตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะทุกคน เอาของอาหารขึ้นมา เดี๋ยวซิลงไปอีกรอบหนึ่งอยู่จ้ะ จะลงไปเอาน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องของพ่อใหญ่นะคะหนึ่งสองสี่งวดนี้ รอบที่แล้วออกหนึ่งสองหนึ่งไอ้พักหนึ่งสองหนึ่งเนาะหนึ่งสองสี่กับหนึ่งสองห้านะคะ
For you.
For me, welcome ค่ะ to my room.
Same as before.
Yeah. ของอายไปเอาอาหารให้พ่อใหญ่
Merde.
ความ quiet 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 ป้าป้า calm down เดี๋ยวหัวใจขึ้นอีก เป็นคนที่บอเดี๋ยวนี้เราระงับแบบเวลาที่เราเฮ็ดผิดพลาดอย่างนี้เราสิศูนย์ไว้ ถึงห้องแล้วนะคะ This is the room for Mister Chong. No smoking นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวมาห้องพ่อใหญ่ก่อน กินนงกินน้ำก่อนเมื่อยแห้งพี่น้อง โอ้ยเมื่อยพี่น้อง I'm tired แล้ว For the time being.
Go and sleep.
Relax. Yeah.
Du poulet, du poulet.
The, the poulet aussi.
Oui. Et du riz.
Du, du riz.
Oui.
ยำยำ talk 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 ค่ะ talk talk.
There is no sugar, hein?
To uh, biscuit.
Il n'y a pas de sucre. Hein? Voilà, un biscuit, oui. Ça ira très bien, un biscuit.
มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน
Il n'y a pas de sucre. Hein?
ปลาดูซุก
Non.
ผู้ก่อนห้องพ่อใหญ่เนาะนะเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตนั่งกินข้าวก่อนจักหน่อยเด้อเดี๋ยวจะกันโอ้ยกระเด็นเบิ่งหุงข้าวหลายขนาดป้าเดี๋ยวบ่มีแนวใส่เลยจ้ะที่สำเนียพอไว้กินกับพ่อใหญ่ตอนแรงจ้ะมาเลยจ้าทุกคน
The driver, driver eat
แซ่บ
ça.
แซ่บแซ่บหลายอันนี้ก็ไก่จ้ะปลาแซลมอนเดี๋ยวเซไปชิมที่ห้องอ่านแล้วจ้ะ ข้าวกับไก่ อืมเมื่อยเลย Maximum for today. How many time we stop? One time only. Say two.
Ah, it's very good. Huh?
ห้องตัวเองแล้วนะคะขนมาแล้วจ้ะ นี่ค่ะทุกคน ฝั่งนี้มันก็จะวิวเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ หยุดเธอเดียวจ้ะ มาถึงแล้วนะคะ กลางทางก็เกิดยังแบบบ่คาดฝันหลายพี่น้องเลยทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่า exciting มากเลย เป็นอย่างไรก็ว่าแบบนั้น พ่อใหญ่เนาะ อารมณ์ของเรามันสิขึ้นไวนะคะ อารมณ์ของเรามันสิขึ้นไวแล้วพอที่นี่นะ เวลาที่ไม่ว่าเฮาสิถามอย่างแบบนี้เราตอบก็ได้เราสิขึ้นนะพี่น้องเฮาถามปกติเลยแต่เราเรา ฉันมีปัญหาฉันแน่นหน้าอกเราจังนี่ แล้วที่นี่นะ ตอนนั้นมันอยู่ในโทเวพี่น้องอายก็เลยว่าสิเปิดไฟฉุกเฉินฉุกเฉินเพื่อสิ เข้าไปในตรงที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะตรงจอดนะนะฉุกเฉินนะนะ หยุดอยู่บ่อยถามเนาะเพราะว่าอายน่ะ เพื่อเราเป็นอย่างนี้ไอซี่สเปรย์มันมีสเปรย์นะพี่น้อง เราเลยบอกว่า บอบอฉันไปได้อยู่แค่เธออย่าปากสันพี่น้องล่าสุดล่าสุดแล้วก็คือแบบ ถามยังถ้าเราตอบว่าได้แบบนี้เราสิขึ้นแบบแห้งเลยพี่เนี่ยจากเราเป็นอย่าง เราบอกเราสิหยุดยาอยู่พี่น้อง เลยเป็นการที่ว่าทริปนี้ไอตื่นเต้นแห้งจากไอเจออย่างต่ออีกอย่างพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วเมื่ออีกห้าร้อยกิโล ก็ให้หอดเนือนภาวนาสาธุจะได้เกิดอย่างไอยังขึ้นเลย อากาถามนะถ้าสมมติว่ามันเกิดอย่างขึ้นในถนนแบบนี้ฉันต้องโทรหาไผ นะทุกคนชีวิตของไอคู่มือเนี่ยคือมันเป็นอย่างที่ที่ตื่นเต้นมากเลย ไอเลยบอกว่าหลังจากทริปนี้ไปเฮากับก็ต้องไปไสเนาะ อยู่เฮือนดีกว่าไอว่ะ อืมไปหาน้องหาน้องก็บอไปแล้วแหละมัน ถ้าสุดไปรถนี่สองพันกิโลนะคะไปเมืองที่นองเราอยู่นะไปประเทศกรีซนะ เออถ้าไปเครื่องบินกะ มือสองมือเต็มเต็มไปละพันเมืองไทย ก็เลยคิดบอกว่าอย่างว่าเฮาเอ่อ คำดาวก่อนเนาะ เบาๆก่อนเพราะว่าไอ้บ่อยากเจออย่างแบบนี้พี่น้องเฮาขับรถแล้วนี่พอเราบอกว่า ฉันหายใจบ่ฉันมีปัญหาแบบนี้ไอ้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตายแล้วไอ้เฮ็ดจังไดวะไอ้ก็กำลังสิเปิดไฟฉุกเฉินเข้า เทียบข้างนอกอะนะ ตรงที่มันมีเอ่อแนวโทรศัพท์อะนะพี่น้อง หลังจากนั้นไอ้ก็โทรถามว่าถ้าสมมติมันมีปัญหาฉันต้องโทรเบอร์ใด ว่าถ้าว่าให้ไอ้แซงอีกพี่น้องเอ้ยผิดผิดเมื่อไรส่วนเราก็เป็นแบบนี้ก็บ่รู้ โทษแท้เอาได้ไอ้เนี่ยโทษแท้บางเทื่อก็โทษแท้นะ ว่าเป็นยังไงคือผิดไปหมดแค่ถามว่า ถ้าฉันสิโทรเบอร์ฉุกเฉินที่ให้เขามารับน่ะเบอร์หยัง ฉันบ่ได้เป็นไปไปขับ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 ไปไกลๆสองร้อยกิโล แล้วทีนี้นะพอไอ้เราว่าแบบนี้เนาะ เราเราบอกว่าฉันน่ะ บ่อยากสิ เถียงบ่อยากสิหยังเลยเพราะว่า เอ่อพอฉันเถียงในความดันมันขึ้นแล้วก็หัวใจมันก็เต้นแรงมันเฮ็ดให้เราแบบแน่นหน้าอก อายก็เลยถามว่าต้องเฮ็ดจั่งใดในเมื่ออายก็บ่ได้เถียงอายก็แค่ถามเด้พี่น้องอายแค่ถามเราเฉยๆนะแบบทำนองอายถามหยังบ่รู้อายจำบ่ได้ แล้วเราเป็นการที่เราตอบบ่ได้เราจำคำที่สิเว้าบ่ได้นะเราก็เลยขึ้นสั่นพับๆๆเลยแน่นหน้าอกอันนี้ อายก็เลยคิดว่าอายสิเว้านำลาวนะว่าถ้าสมมุติเป็นแบบนี้นะ เราแยกเรือนกันบ่ แล้วทีนี้นะเวลาที่ต้องการอายน่ะ อายจั่งไป แบบนี้นะ ไปเฮ็ดอาหารให้พาไปนั่นไปนี่แบบนี้ หรือว่าจั่งใดถ้าสมมุติว่าอายเอ้ยอีกอะเป็นการที่ว่าอาย อยากบ่ดีอีกแล้ว บางเทื่อเนี่ยก็เมื่อยแต่เพราะหนึ่งคือเราก็เมื่อยจากการขับรถแล้วบัดนี้นะเราถามหยังก็ เราจำบ่ได้เราก็ขึ้นจักเราก็เป็นหยังแล้วก็แน่นหน้าอกเลยพี่น้องตื่นเต้นขนาดทริปนี้ ให้ภาวนาเมื่อกี้เนี่ยอายก็กินข้าวยังบ่อิ่มกัน มันมีกลิ่นไก่เนาะพี่น้องไก่ไอมาห้องนี่ เออนั่นแหละเดี๋ยวเราสิมากินข้าวนำตอนแลง นะคะ เราเศร้าเลยนะจ๊ะเราเศร้าเปลี่ยนนานแล้วเราเพิ่งมาเป็นตอนที่เราไม่เมื่อยตอนที่เออเขาจะซื้อเรือเนี่ยเราก็ต้องไปชักใบให้เขาเบิ่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เขาเบิ่งในน้ำนะพี่น้องแล้วอายุเราก็ปานนั้นแหละ แล้วทีนี้เราก็ หลายโรคความเราก็เลยเมื่อยสะสมสะสมเครียดหลายอย่าง จอยลงใจลงไอก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าเป็นแบบนี้นะไอบอกเลยว่าชีวิตมันสิบ่ยืนบ่ยาวนะมันสิไปไวไอก็ว่าแบบนี้นะ อืม บ่ปากหยุดนะคะ สู้พี่น้องเอ้ยสู้จนฮอดที่สุดเลยล่ะสู้สู้ ที่ไอบอกแล้วบางคนเขาบอกว่าน้องไอทำไมต้องสู้ขนาดนั้น เหตุผลเลยถ้าไอความคิดของไอน่ะ ไออยากซอยเรานะคะถ้าเราบ่มีไอนี่ เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ยากนะคะ มีพี่น้องบ่มีเบิ่งเราได้บ่ได้แต่มันบ่ซ้ำเมียนะทุกคนถึงไอสิกลับมาบ่แม่นฐานะเมีย เป็นคู่ชีวิตไปก็ว่าได้นะไอก็ ให้มันสุดนะนะมันอาจสิให้บ่แม่นแต่ว่าไอให้แค่ตอนที่ไอเล่าได้น้ำตาตกในดุนะคะ บางเทื่อก็เข้าไปในห้องน้ำมันก็ให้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  ก็มีหลายคอมเมนต์ที่มันบอกว่าเออก็พี่ก็เจออย่างนั้นเหมือนกันแหละน้องอายพ่อพี่นะพี่ก็เป็นทำดียังไงก็ไม่ดี เขาน่ะ ไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนไข้แต่เฮานี่เฮาได้รับนะเออแม่นที่เพิ่นว่าดี เดี๋ยวไอขออนุญาตพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิมีปลาแซลมอน ให้เรากินปลาแซลมอนแล้วก็ใส่แม็กกี้นะมื้อก็เดินทางต่อฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องก็ขอบคุณแม่ยานางแล้วก็สิขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ส่งจนแบบว่าบ่มีอุบัติเหตุอุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไอ้ขับรถไปเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะซีเรียสเหมือนกันนะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนาะอืมนั่นแหละค่ะ ขับเท่าที่ขับได้ คือเคยลากมาแบบนี้คือไอ้หัวไอมาได้แบบนี้นะอืมสองร้อยกิโลสองร้อยเจ็ดสิบกว่า อันสุดท้ายไอ้หัวลากมาได้ แต่หลังจากนี้คือ ถ้าบ่อยู่ก็คือเมื่อยแห้งแบบนี้นะก็เลยทำเท่าที่ทำได้เนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย